สวัสดีครับพี่น้อง สายล่าเฮาคือเก่านะครับเนาะ มาใส่หนูคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ ก็พอดีมื้อนี้มีเคล็ดลับจักหน่อยสิมาบอกพี่น้องเด้อ เกี่ยวกับไอ้การใส่หนูเฮานี่ล่ะ พี่น้องคนที่เพิ่นเป็นสายล่ามืออาชีพเพิ่นอาจจะฮู้จักแหละ แต่ว่ามือใหม่ๆ ที่ว่าเพิ่งหัดใส่ก็นำไปใส่ได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ นี่เด้อครับพี่น้อง การสังเกต สังเกตเห็นบ่ครับ ฮูหนูพี่น้อง มันจะมีฮูทะลุไปพี้ ขึ้นไปพุ้น แล้วก็ขึ้นไปพุ้นอีกฮูหนึ่ง สังเกตว่าสิมีหนูมันจะควัดขี้ดินมาถมปากฮูไว้อันหนึ่ง เห็นบ่ครับ แสดงว่าหนูนี่มันมีป่องออกอีกทางหนึ่งครับ ตัวนี้มันสิเป็นทางเที่ยว มันเที่ยวแค่ว่าเป็นบางเทื่อซื่อๆ มันสิมีแล่นทางออกอีกทางหนึ่ง ขี้ดินที่มันขุด ไอ้ควัดเคี่ยกินทางใต้พื้นนี่ กินหัวหญ้าทางใต้พื้นนี่ มันสิมาออกทางนี้ครับ ทางเที่ยวมันสิบ่แม่นทางนี้เด้อพี่น้อง เราต้องไปหาทางเที่ยวมันที่มันสิออก เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ มันเป็นแบบใด มันอาจจะอยู่ใกล้ๆ กันนี่นะพี่น้อง ป่องออกของเพิ่นครับ นี่เด้อพี่น้อง ฮูมันสิบ่ไกลกันหรอกครับ ประมาณนี้ล่ะ ห่างกันจักประมาณเมตร นี่ครับ หนูมันสิบ่ออกทางนี้ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เพราะฉะนั้น การใส่กับเหล็กหรือกับโมดิฟายของเฮาเนี่ย เฮาควรที่จะใส่รัดไว้เลย ทั้งขาเข้าขาออก อีกป่องหนึ่งกับป่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้างในนี่ครับ นี่พี่น้อง ทางนี้เฮาก็จะใส่รัดไว้ให้กันครับ หนูออกมานี่เสร็จเฮาแน่นอนพี่น้อง ผมรับประกันเลย 100% ครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลองนำไปใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวเฮาจะวางไว้หม่องนี้ละมื้อนี้ แล้วก็หม่องที่มันควัดขี้ดินถมปากฮูอีกหม่องหนึ่ง แล้วก็ป่องตัวนี้อีกป่องหนึ่งเด้อครับเด้อ แล้วมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นกันว่าที่ผมรีวิวกล้วยตัวนี้สิมีผลงานบ่ครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ที่ใส่แบบนี้ครับ อันนี้สิเป็นป่องที่ว่าหนูสิเขี่ยขี้ดินมา เวลาหนูควัดกินทางใต้พื้น กินหัวหญ้าทางใต้พื้น เวลาขี้ดินเต็มปากฮูหนูนี่ เพิ่นสิควัดขี้ดินออกมาทางนี้ครับ ขี้ดินนะเพิ่นสิควัดออกมาทางนี้ แล้วบัดนี้เพิ่นสิมีป่องทางออก เราต้องหาให้พ้อเด้อพี่น้อง ป่องทางออกของเพิ่นนะ มาเบิ่งกันครับ ที่อยู่บ่ห่างกันเนาะครับนี่ ประมาณจักเมตร เมตร 2 เมตรนี่ละ นี่ครับ นี่ก็ออกทางหนึ่ง นี่ทางออก เห็นไหมครับทางในพุ่นพี่น้อง สิเป็นทางมาแต่พุ่นละ ต่อกันมา ที่มาทางนี้ครับ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับพุ่น ปล่องพุ่นออกทางพุ่นเด้อ ปล่องพุ่นออกเด้อ เห็นบ่ ทางแปนพุ่นเลยครับพุ่น นี่เฮาสิใส่รัดไว้นี่ รับประกันครับ สูตรนี้ เห็นตัวหนูแน่นอนครับ มื้ออื่น มารอลุ้นติดตามนำกันเลยเด้อครับ มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ว่าจะเป็นจังได